อาภิชฌาวิสมะโลโภ ความโลภเพ่งเล็งอยากได้ของเขา โทโส ความประทุษร้ายเขา โก โท ความโกรธเคืองเขา อุปนาโห ความผูกเวรไม้มั่นกันมาโพ ความลบหลู่ดูถูกเขา ปาราโส ความยกตัวขึ้นเทียมเขา อิสา ความริษยาเขามาจาริยังความตนีเหนียวแน่นเกียรติกัน หวงข้าวหวงของและวิชาความรู้ที่อยู่อาศัย มายา ความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล สาเทยังความโม้อวดตัวให้ยิ่งกว่าคนที่มีอยู่ ทั้งโพ ความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อเขาสั่งสอนว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ สารัมโพ ความปรารภไม่ยอมตามหาเหตุผลมาอ้างทุ่มเทียงต่างๆเมื่อขณะเขาว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโน ความเย่อหยิ่งถือเราถือเขาถือตัวถือตนอาติมาโน ความดูถูกล่วงเกินผู้อื่นมาโท ความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชรามีอยู่ทุกวันทุกวัน มาสำคัญว่ายังหนุ่มยังสาวอยู่ประมาทไป และเมาหลงในร่างกายที่ป่วยไข้อยู่เป็นนิจต้องกินยาคือข้าวน้ำทุกเช้าค่ำมาสำคัญว่าไม่มีโรคเป็นสุขสบายประมาทไป และเมาหลงในชีวิตที่เป็นของไม่เที่ยงพลันดับไปดังประทีปจุดไว้ในที่แจ้งฉะนั้นมาสำคัญว่ายังไม่ตายประมาทไป ปามาโท ความเมามันทั่วไป อารมณ์อันใดที่น่ารักก็ไปหลงรักอารมณ์นั้น อารมณ์อันใดที่น่าชังก็ไปหลงจริงจังโกรธต่ออารมณ์เหล่านั้น บรรจบเป็นอุปกิเลสเครื่องเศร้าหมองใจ16ข้อ จิตเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสก็ใดข้อหนึ่งดังว่ามานี้แล้วจิตนั้นล้วนเป็นบาปอกุศลหมดทั้งสิ้น